ย้อนรอยอดีตศรีสัชนาลัย ตรงนี้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ
ไม่เอาละ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรา ได้มาเที่ยวงาน ย้อนรอยอดีตศรีสัชนาลัยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ ไปเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรมั่งนะครับ ไปดูกันเลยไป
นั่งรถเข้าอะไรเดิมก็ได้นะ
ไปไหนกันอ๋อแค่ว่าเครื่องประดับเศร้าเลยนะ
เจ้า
200
เนี่ย
มา
ตั้งสุดตั้งเคียงประดับเลยค่ะ
ไป เศร้าเลยใส่เดิน
นี่ไงมีคนไทยมาพ่วงเนี่ย
จะถ่ายเดี๋ยวลง YouTube ด้วย
จ้าอ๋อมันเหรอคะทำ YouTube ด้วยเหรอ
ทำ YouTube ด้วย
เลิศเอาเลยค่ะ
ช่อง
เออ
จะได้สวย
โอ้นี่เครื่องเงินเหรอของ เครื่องเงินสวยงาม
อะไรดี หิวหรือยัง สาว
สนใจจะซื้อก็เรียกว่าชมเฉยๆ
ชมก่อนค่ะ อยาก
<laughs> ชมด้วยเฉยๆ
แกซื้อให้ก็แล้ว นะ นี่เงิน เราต้องแบบแพนจากทางไหนมา นี่ผ้ามะกรูด อ๋อผ้ามะกล้วย ไม่ใช่ผ้ามะคนอ่ะผ้ามะกล้วย นะ เอาตัวไหนตัวไหน เอาตัวไหนอะเอาตัวไหน อะ เอาตัวไหน ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหม โอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาตัวไหนอะลูก ตัวไหน
เพื่ออำเภอศรีสัชนาลัยของเรานะคะ ช่วงเวลานี้ให้น้องนั่งส่งต่อเวทีให้กับน้องๆดีไหมคะ
ได้เลยครับยินดีนะครับวันนี้นะครับทางด้านของ อบทสุโขทัยของเรานะครับได้มีกิจกรรมในการส่งเสริมและรณรงค์นะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมควบคู่กับการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับให้
มอบหมายจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษนะครับเพื่อการท่องเที่ยวยั่งยืนหรือว่าอปทนะครับ
อบต.ดงคู่ อันนี้เขาควบนี่ของอบต.ดงคู่กะ
โดยสำนักงาน เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับหรือว่า
อ๋อ แหม อันใหญ่เท่ากับดงเลยเหรอใหญ่จัดเลย นี่
อปทสุโขทัยนะครับ
อันนี้ขายอันเต้าเฮอเนี่ย
ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรเสริมในเวทีนะครับ
อ๋ออันละ 5 บาท 5 บาทครับอะไรกัน
ก่อนเข้าสู่พิธีการ ครับผมก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับผมว่าการจัดงานย้อนรอยครั้งนี้ปีนี้ของเรานั่นเองนะครับผม
15 อ๋อโอเค 15บาทอ๋อ15 บาท
ครับผม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คัดแยกขยะนะครับผมก็เรารักบ้านรักเมืองเรานะครับก็อย่าไปทำลายกันดีกว่านะครับผม
ตำบลดงคู่
ครับโดยการค้า
อ๋อมีงัวด้วยเหรอ
ชุมชนแล้วก็ส่วนมากในสุโขทัยนะครับจะแยก ถังขยะออกเป็นสามประเภทนะครับคือถังที่หนึ่งนะครับจะเป็นประเภทเศษอาหารนะครับ
นี่มีงัวด้วย
ถังที่สองเป็นขยะใช้ได้ทุกประเภท
ไอ้ดินเห็นงัวมั้ยเนี่ยเห็นงัวมั้ย
เช่น ขวดแก้วขวดพลาสติก
ฮ่าฮ่าฮ่า
กระป๋องกล่องนมหรือว่า กระดาษที่ไม่สวยงาม
เป็นโฟมเป็นโฟม
ครับผมส่วนถังที่สามเป็นขยะอื่นๆนะครับ
เดี๋ยวงัวมันคิดเอานะ เออ
โดยสถานีว่าขยะที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับได้แก่ขวดแก้วขวดพลาสติกกระป๋องแล้วก็กล่องกระดาษนะครับผม อนุญาตนะครับ นะครับผมเราสามารถทิ้งได้เลยนะครับผมเน้นย้ำนะครับโปรดแยกน้ำและเศษอาหารออกจากภาชนะก่อนนะครับผม
เพื่อ ใช่ครับเพื่อเป็นการย้ำเน้นย้ำเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับทีนี้เราจะจัดทำการคัดแยกขยะอย่างจริงจังแล้วนะครับผม ใช่ครับฝากพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าทุก นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผม ในการคัดแยกขยะอย่างจริงจังในครั้งนี้นะครับผม ก็ครับผม
อันนี้แป้งข้าวหมากมาจากกระเสิร์ฟ
ที่เรามีกำหนดนะครับ7 วัน 6 คืนนะครับ ใช่จะมีการ
อ๋อ
ซอยจุ
เขาเรียกว่าเป็นการคัดแยกขยะ
ซอยตัว 100 บาท
ตรงนู้นจะใช้
ปลาเผา 100 150
ชุดจานกระดาษนะครับจานกระดาษแทนจานปูนครับตรงนู้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากชาวเขา
ไก่ต้มน้ำปลา
ที่ได้ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาในการใช้แทนพวกกล่องโฟมพวก
อบต.ป่างิ้ว
นี่
อะไรอ่ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลก็มี
อ๋อไม่เอาละ เดี๋ยวแล้วก็ใกล้จะกลับก่อนซื้อเดี๋ยวยังเดินอีกนานอีกนาน
อาจจะกลับก่อนนะ100เดียวเองไป
ก็จะกลับก่อนเดี๋ยวไปงานถือไปงานหิ้ว
ขอแบบน้ำมดไงเพราะว่ามันเป็นหัว น้อยอย่าเบาสิมาเติมมั้งฟังมาแล้ว อย่าเบาไว้สิมาเติม
อบต.สารจิต หืม
เรานึกว่าครูคนที่มาพุ่นน่ะนะ ครั้งแรกอะอ๋อนึกไม่ออก
อบต.บ้านแก่ง ไอ้ลูกโป่งแล้วซี่ใหญ่ไอ้ซี่ใหญ่เลยแล้วว่าจะลูกโป่งแล้วเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
ตังไงอ่ะ อันเดียวพอ งานที่นั่งก่อนไม่มีที่นั่งแล้วไปหาซื้ออะไรมานั่ง เดี๋ยวว่างอย่างเงี้ยบ้านนั่งเลย เอาของวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรมากิน
มาอะไรมา
อธิบายนะครับผมแล้วก็ชี้แจงเรื่องของการที่จะคัดแยกขยะในวันนี้นะครับผมทางอปทนะครับ
นะครับอย่างมีความสุขในค่ำคืนนี้เป็นคืนที่2นะครับอย่างไรแล้วก็เรียนเชิญต้อนรับทุกท่านเลยที่เดินทางมาเยี่ยมชมนะครับกับพวกเราชาวตำบลแม่สินนะครับเมื่อกี้รำสวยๆจากคณะกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับรำสวยดอกผ่านพ้นไป